สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไม่ได้เดินทางออกต่างจังหวัดไปไหนไกลแต่ มาเป็นเพื่อนเพื่อนเรากำลังจะไปรับลูกสาวมันเฮ้ยอีบ๊อบลูกชายปะ
ลูกชาย
ลูกชายกำลังจะไปรับหลานชายนะคะหลานชายไปอยู่โรงเรียนฝึกหมา ฝึกให้หมาเป็นผู้เป็นคน
ความเรียบร้อย
ฝึกความเรียบร้อย
ความเป็นผู้ดี
ใช่ความเป็นผู้ดีเลิศวันที่มาส่งนี่ก็คือไม่สามารถ ขับรถได้แบบใช้ขับเองอะ
วุ่นวายมาก
ใช่ขนาดจะขับเองอะคือไม่สามารถ ขับได้แบบดีมากคือขับอยู่ใช่ป่ะบ๊อบก็จะแบบโผล่มาตรงนี้เลยก็คือมองไม่เห็นถนนเห็นบ๊อบ แล้วก็พอเราไปฝึกเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพอไปรับการแบบได้รับการฝึกฝนกลับมาแล้วบ๊อบจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะที่นี่ก็จะอยู่ที่
มาก
กำแพงแสนนครปฐม ชื่ออะไรนะ
Maeluga's Kingdom
Maeluga's Kingdom เดี๋ยวไปดูกัน
แล้วกูออกมาทำไมแล้วกู
<laughs> ถูกแล้ว
ออกมาเหี้ยมากเลยอ่ะ
ถูกแล้ว ตรงไปเลย อันเนี้ยเป็น
ครั้งแรก
ใช่เป็นครั้งแรกที่มันขับรถมันแล้วก็
ขับรถด้วย รับลูกครั้งแรก
เป็นมาเป็นครูฝึก มาเป็นครูฝึกด้วยมาเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะคะตอนนี้ ทุกอย่างเลยชิลๆเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูฟาร์มคือจริงๆแล้วว่าหลังจากที่เรามาฟาร์มรอบที่แล้วอะไซชอบอย่างหนึ่งเหมือนทุกคนอาจจะเคยเห็นรูป ไซเคยลงไปคือเป็นฟาร์มที่กว้างแล้วก็เหมือนกับ
ว่า
มันดีต่อสัตว์อะเนอะดี
มึงมันหนืดแล้ว ทรายมึงเล่นตลกปะเนี่ย
<laughs> แป๊บนึงปิดหรือยัง
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอเคเหมือนคนน่ะก็ชอบเพราะมันเป็นเหมือนมันเป็นทุ่งอะ
เออหมามันวิ่งเล่นได้
มันไม่ค่อยเจอเพราะสมมติว่าเราไปฝากในกรุงเทพอะมันก็จะเป็นตึกแล้วก็จะเป็นแบบบริเวณที่เขาที่เขาสร้างเอาไว้แบบ
ที่น้อยๆหญ้าเทียมหญ้าเทียม
สร้างขึ้นมาแต่ที่เนี้ยคือมันเป็นโล่งแบบกว้างก็คือสวย
หญ้า หมาไม่เครียด
ใช่หมาไม่เครียดแล้วก็ไม่แพงด้วยปะ
เพื่อนเยอะ ไม่แพงค่าเข้าแค่ เริ่มต้น100 กว่ามั้งใช้สนาม
จริงเหรอ
หลัก
100 กว่าบาทคือเอาแบบเอาหมาไปวิ่งเล่นอย่างเงี้ยปะ
เล่นได้เลยเออ
แล้วก็ค่าฝาก
ร้อยที่ไม่ถึง 500ร้อยที่ไม่ถึง300มั้ง
อ่ะก็ร้อยต้นๆนะคะหลักร้อย
เออร้อยต้นๆเลยอะ
แล้วไปนี่ปะเวลาไปส่งฝึกเงี้ยเดือนละเท่าไหร่จำได้ปะ
จะไม่ได้ว่ะมันเป็นแบบ ฝึกพร้อมฝากมันคุ้มกว่า
เดี๋ยวจะไปดูราคาให้ที่หน้างานดีกว่าตอนนี้เหมือนเขากำลังจะสร้างอะไรบางอย่างด้วยอ่ะเดี๋ยวลองถามข้างในดู สวัสดีค่ะ ดูนะ รอบที่แล้วที่ใส่มาใส่ชอบมากเพราะคือเขาแบ่งกั้นโซนอะอย่างดีแล้วก็สะอาดเลย เพื่อนใส่อะไปต่างประเทศก็น่าจะประมาณ6 เดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู reaction บ๊อบ อุ้ยบ๊อบตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยอะ
นี่เตรียมกระโดดหาแล้วครับเนี่ยถ้าไม่สั่งคอยไว้นี่พุ่งไปหาแล้วครับ
จริงเหรอ โอ้ยตอนนี้เราเจอบ๊อบแล้วนะคะกับครูฝึกดิอันนี้กำลังจะสร้างอะไรคะ
คาเฟ่ครับ
อ๋อคาเฟ่
คาเฟ่หมา
เดี๋ยวไว้คาเฟ่เขาเปิดเดี๋ยวทรายพาเข้ามาดู ภาพที่เขาจำก็คือตอนเราเอามาส่ง
มันจะเป็นภาพจากมันจะหยุดหมายถึงว่า ตอนนี้เขาบ๊อบอะถ้ากับผมอะเขายังรู้ว่าผมอะชอบแบบว่าให้เขาทำตัวนิ่งๆ แต่ตอนนี้เขายังจำแค่ว่ากับเจ้าของอะเจ้าของชอบให้ชอบเล่นกับเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเขาชอบฟัดกับเขามันก็จะกลายเป็นแบบ
ค่ะ ก็จะกลายเป็นแบบนั้น
วัฒนธรรมฝูงคนละแบบกันกับของผมอะครับ คอย บ๊อบคอย ดีมาก
โอ้ดูดูดูคอยเดี๋ยวหมาม้ามาเดี๋ยวหมาม้ามาโอ้เดี๋ยวหมาม้ามา
นู่นใครมานู่น
คอยหมาม้าคอยหมาม้าคอยหมาม้า
ไม่
คอยหมาม้า เฮ้ยจะไปแล้ว
จะให้ปล่อยสายเลยไหมครับ ปล่อยสายเตรียมโดนฟัดเลยนะ
เตรียมรับแรงกระแทก
เดี๋ยวฝากปิดประตูตรงนั้นน่ะไม่ประตูด้านซ้ายอะครับ ด้านซ้าย ประตูด้าน
ประตูอันแรกอ่ะอ๋ออันอ๋ออันซ้าย
ซ้ายใช่ครับ อันซ้ายครับ อันซ้ายอันนั้นครับ
กลัวเขาหลุดเขาวิ่งไป ใช่แม่เราหรือเปล่าโอ้ยบ๊อบ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง
เตรียมหงายไว้นะครับระวังด้วยครับ
เก็บเลย
ทางนี้ก็ระวังไว้เหมือนกันครับ
บ๊อบไปหาแม่ลูกไปหาแม่ป้าไว้ที่หลัง
เรียกเขาครับ เรียกเขาครับ
บ๊อบเรียกบ๊อบดีเรียกบ๊อบดี
เรียกเขาเขาจะได้วิ่งเขาจะได้มีเป้าวิ่งเลยไป
<laughs> เรียกบ๊อบไปแล้ว
ไป
ไปไห
ไปไหน
ไหน
น
ไปไหนลูก
ไปไหน
โอ้ ไม่เจอหมามานาน
มันจำได้ปะเนี่ย หรือมันแค่
จำ
จำได้ดิกอด
เล่น
บ๊
หน่อย
อบเล่นเบาๆ
กอดหน่อย
ป้า
บ๊อบ
มันเล่นมั้ง
บ๊อบใจเย็น ดีใจอะไรเบอร์นั้นน่ะ
เวอร์เกินบ๊อบ
มันดีใจ
บ๊อบ บ๊อบ
เอาไม่ได้สั่ง
ป้า
บ๊อบ
ไม่ได้ให้ข้ามมาให้
ไม่
บ๊อบ ไม่นางดีใจ
ดีมาก
ฮาเลยทีนี้บ๊อบฮาเลยลูก
โธ่
นี่ไงพอตอนที่เรียนไว้ตอนแรกแม่คอมเมนต์ไว้เองบอกว่าอยากได้โยนของคาบของเนี่ยครั่บคาบเก่งสุดๆครับ
ใช คาบทั้งสายเลยทีเนี้ย มาทั้งดับเพลิงเลยบ๊อบ
แต่เนี้ยดีครับถ้าสมมติ ปล่อยหน้าบ้านสมมติไปรษณีย์มาส่งแล้ว ให้บ๊อบข้ามมาให้ได้ครับ
อ๋อ
ใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ไม่ต้องตื่นเต้น
ไปกอดลูกหน่อยไปเดินไปกอดลูกไปเนี่ยเขาจับไปแล้วไปกอดหน่อยไปไป
ไม่ นั่งคอย
แม่มันตกใจตอนนี้พูดมันแม่ตกใจมากไม่เจอลูกนาน
ดีมาก คอยเก่งมากไม่
ใหญ่มากเลย
บ๊อบ
ป๊อปใหญ่มากเลย ปีฝัน
ดีใจขนาดไหนเนี่ยเราอะดีใจเกินเบอร์มาก
ฟันเลย
ใช่ เกินเบอร์เกิน
ใจเย็น
นี่
ยั่วยั่ว
โบบอกว่าจะติดดีหรือไม่
ไม่ เอาโบมา
โบจะติดดีหรือไม่
หยุดไม่ใช่ของเล่นอันนี้ไม่ใช่ของเล่นบ๊อบ
บ๊อบ
ไม่ หยุดคอยไม่ใช่ของที่สั่งให้คาบ ไม่
ต้องการดาวเหรอบอกเอาดาวของฉันมา เอาดาวของหนูมาบอก
หยุด
บ๊อบ
นิ่งคอย
เนี่ยเขาคอยละ
ไม่
ก็ไม่ค่อย
เขาต้องการดาวเด่นค่ะอย่าว่าหลาน
คอย ไม่ใช่ของเล่นอันนี้ไม่ใช่ของเล่น
หลานต้องการความเป็นแชมป์
ดี
บรรยากาศโดยรอบตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเขาอะกำลังสร้างก็จะมีเพิงของพี่ที่เขามาก่อสร้างนะคะตรงนี้อยู่ก็เลยจะแบบไม่ได้มองไปสุดตาเขียวแต่จริงๆแล้วอะก็เนี่ยดูจากอย่างเงี้ยคือตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าทุ่งหญ้าเขียวหมดเลยเห็นไหมคะข้างหลังแล้วก็จะมีต้นไม้ตรงนี้เป็นกันใหญ่ น้องหมาที่เราเอามาฝากเลี้ยงไว้ที่นี่หรือว่าเอามาฝากฝึกนะคะก็จะสามารถแบบได้วิ่งเล่นในธรรมชาติ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงนะคะดูแล
เขาชินถ้าเขาให้เขาชินให้เขามีภาพจำชินแบบอย่างเงี้ย บ๊อบเนี่ยบ๊อบจะรู้ว่าผมชอบหมานิ่ง
อืม
เวลาเขาอยู่กับผมเขาก็จะทำตัวนิ่งๆให้ผมเพราะเขาก็จะต้องการทำตัวเงี้ยเพื่อเอาใจผมแต่อย่างกับบ๊อบกับเจ้าของเงี้ยยังมีภาพตอนที่เคยเล่นกันตอนเด็กๆอยู่อ่ะ
ยังไม่คุ้นกัน
อ่าฮะ
มันก็เลยเล่นเต็มที่เลยไง
ใช่แล้วต้องเดี๋ยวต้องพอกลับไปต้องให้เจ้าของเริ่มชินไปสร้างภาพจำใหม่ๆกับเขาก่อน
โอ๊ย
ดูว่าเจ้าของของเรา หลานเราจะนั่งนิ่งๆ
สั่งสั่งให้นั่งก่อนครับ
นั่งนั่งนั่ง บ๊อบนั่ง
เก
ลู่บหัวหน่อยครับเวลาทำดี
งเพิ่มหัวหน่อยเก่
มานี่มานี่มานี่
งโอ้
โอเค
นั่งไกลจังเลยอ่ะ
ผ่าน แล้วอยากนั่งกับป้าเขาด้วยเป็นไรอ่ะ
จ้อง
บ๊
อย่าเผลอ
บ๊อบ
อบจะเอากล้องไปอย่างเดียวไม่ได้นะ
นั่ง บ๊อบนั่ง
เตรียมตัวเลยนะปลาหมึกที่ซื้อมาบนรถอ่ะ
เอออันนั้น
เขาซื้อตุ๊กตามาให้ลูกเขาแต่หัวปลาหมึก ขาไม่น่าอยู่แล้ว
คอย
และในที่สุดบ๊อบบี้ของเราก็ได้
กลับสู่อ้อมอกของแม่
เข็มขัด คือไม่หรอกตอนที่เราเอาบ๊อบมาส่งอ่ะ
น้ำกินน้ำกินน้ำครับกินน้ำ
บ๊อบอายุประมาณ2 เดือนป่ะ
4-5 เดือนเองมั้งไม่รับมาจากเจ้าของอันนั้น3
ปลายปี
เดือนเท่าไหร่
นี่ก็ขวบกว่า
เออ
ขวบกว่า
มาส่งเรียนประมาณปลายเดือนตุลาป่ะ
ปลายตุลา
ใช่ค่ะน่าจะใช่นะ
เหนื่อยแหละคือพอมาเมื่อกี้พอครูฝึกเขาปล่อยปุ๊บ
ไปฉี่ไหนอ่ะนี่
บ๊อบวิ่งเลยนู่นรอบสนามสวนสนามหนึ่งรอบ complete ไอปิ่นนอนไม่หลับทั้งคืนกลัวลูกจำไม่ได้
เนาะก็จำไม่ได้เนาะนาน
พอครับนั่งใช่ครับ
อ่า
คือนั่งถ่ายรูปสวยๆ
แล้วก็ไม่นั่งกับมึงเนี่ยนะ
<laughs>
แล้วกูอยู่ตรงนี้
ดีอย่างเงี้ยอยาก
เขาก็คิดถึงป้าเขาเขาอยากออกกล้องแหละ
รอให้เผลอครับ
ตอนนี้ยังมีหมาในฝึกเยอะไหมคะพี่
มีมาเรียนเรื่อยๆแต่แก๊งโกลเด้นอะ
เกี่ยง
กลับใกล้กันพอดีเลยบอก
อ๋อกลับไล่ๆกัน
บ้านฟูฟูขอบคุณ
<laughs> ไม่มึงเขาบอกว่าฮิวพอฮิวพี่บ๊อบเดินข้างรอไอ้นี่ฮิวไม่น่ารอดค่ะ
มัน
<laughs> ขนาดกูว่ากูแข็งแรงแล้วอะ
เผลอพุ่งลากไปอะครับให้เรา
ไม่
เดี๋ยว
ถอยอ้าขาก้าวหนึ่งได้เป็นหลักไว้ครับไว้ปุ๊บคราวนี้
เขาพยายามฝึก
เราจะไม่ล้มครับ เหมือนครับ
ลูกไปแล้ว
หิวไหมล่ะ
ฮิว
หิวไหมล่ะกูบอกอยู่
บ๊อบมา
ไป
บ๊อบเมื่อกี้ยังหิวอยู่เลยไปหิวเดิน
บ๊อบฮิล เออ
บ๊อบไม่ต้องสร้างคอนเทนต์นะฮาเลยนะฉันเนี้ย หิวไป มันต้องพูดย้ำๆบ้าง
ต้องพูดย้ำไหม
แรกๆย้ำไว้ก็ดีครับ
ไม่ เบียดเลยอ่ะ
<laughs> ดีครับ ฮิว
หนูลองปล่อยได้ปะ
เดี๋ยวเอาของมาไว้ที่รถกัน
ของใครบ๊อบ
ลูกซามอยที่นี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ
ถ้าเกรดเลี้ยงเล่นก็จะอยู่ที่ ประมาณ 7 ถึงแสน 70,000 ถึง 100,000แต่ถ้าเป็นเกรดประกวดก็จะอยู่ที่ประมาณแสน200,000กว่า
อันนี้จะเป็นเสียงจากน้องๆในฟาร์มนะคะ แล้วเขาก็จะมีอนุบาลอยู่ที่นี่ด้วย ถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวจะปักเป็นหมุดชื่อไว้นะคะ กับลิงก์สถานที่ไว้ ตกใจ คางคกกระโดดชนขา เพราะเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีแบบสร้างคาเฟ่อะเดี๋ยวไว้คาเฟ่เขาเปิดอะเดี๋ยวจะพามาดู เพราะก็น่าจะพาหลานบ๊อบนะคะ มาหาเพื่อนๆเขาที่เนี่ยบ่อยๆ ตอนนี้ก็เราพร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวทรายจะพาไปที่ไหนอีกนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ